นะคะจะเป็นการเดี๋ยววันนี้จะพามาดูการประกอบขึ้นลาย ของบันไดวนนะคะงานที่เราจะให้ชมในวันนี้เนี่ยเป็นลายอิตาลีแต่ว่าเป็นเหล็ก ที่เป็นเหล็กงานธรรมดา แต่เราขึ้นลายเป็นเอ่อเป็นอิตาลีนะคะ เดี๋ยวจะพามาดูค่ะว่าเป็นยังไง
อันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนหลังจากที่เราไปวัดหน้างานมาแล้วนะคะ เราก็จะเริ่มมาขึ้นโครงราวบันไดวนนะคะ ตัวงานชิ้นนี้นะคะเป็นบันไดวนสามชั้นค่ะ หน้างานอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะ ทุกๆขั้นตอนในการขึ้นงานเราจะมีการวัดองศาตลอดนะคะ ทุกๆบล็อก ทุกๆบล็อกของงานนะคะ ของราวบันได เนื่องจากราวบันไดมีความสูงมากๆนะคะ เราจึงแบ่งท่อนในการทำงานนะคะ เพื่อให้ช่างเนี่ยขึ้นลายแล้วก็ไปติดตั้งได้ง่ายขึ้นค่ะ และต้องอาศัยการทำงานเป็นทีมนะคะ ร่วมมือกัน แล้วก็อาศัยช่างที่มีประสบการณ์ แล้วก็มืออาชีพนะคะ ในการทำงานแต่ละขั้นตอนเพื่อให้เกิดความแข็งแรงแล้วก็สวยงามด้วยค่ะ สำหรับราวบันไดวนอันนี้นะคะ จะเป็นราวบันไดวนงานธรรมดาที่มีลวดลายเป็นอิตาลีนะคะ ตัวเหล็กงานธรรมดานะคะ ก็จะไม่มีลายค้อนค่ะ แต่ก็ยังจะรีดหางปลา แล้วก็ดัดหัวม้วนให้กับลูกค้านะคะ เพื่อความสวยงามค่ะ ดังนั้นลูกค้านะคะที่สนใจงานเหล็กนะคะ ไม่ว่าจะเป็นราวบันได กันตก ประตูรั้ว ประตูบ้าน เหล็กดัดต่างๆ หรือแม้แต่งานกลาสเฮาส์นะคะ สามารถแจ้งงบประมาณ แจ้งรูปแบบที่ต้องการได้เลยนะคะ ทางร้านยินดีให้คำแนะนำแล้วก็ ปรับขนาดปรับรูปแบบตามงบประมาณตามความต้องการของลูกค้าได้เลยค่ะ หากท่านใดสนใจนะคะ ฝากติดตามได้ที่เพจ Facebook นะคะ Italy Steel Plant หรือ TikTok ช่องนี้ได้เลยนะคะ